Роман «Отцы и дети» ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะ นวนิยายนะ ถ้าเป็นแปลเป็นไทยก็พ่อ กับลูกนะคะ ทีนี้เนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เขาตีพิมพ์นวนิยายเรื่องนาคานุเนี่ย นาคานุเนี่ยก็คือวันก่อนวัน สำคัญนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็เรียกวันศุกร์ดิบใช่ไหม ก่อนมีงานสำคัญหนึ่งวันเนี่ยเขาเรียกวันศุกร์ดิบ เออ แต่ว่าวันศุกร์ดิบในความหมายของตุรกีเนฟเนี่ยก็คือ ตัวละครประเภทนักปฏิวัติ มันยังไม่ถึงวันเวลาของเขา ดังนั้นเนี่ยชื่อเรื่องก็จึงเป็นนาคานุเนี่ยนะคะ นาคานุเนี่ยยังไม่ถึงวันของพวกนี้ แต่ว่ามันแน่นอนว่ามันจะต้องมีวันของพวกเขาอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เรื่องนาคานุเนี่ยเนี่ยตัวละครเอกที่เป็นเป็นนักปฏิวัติเนี่ยเป็นชาวบัลแกเรีย ชื่ออินซาโลฟนะคะ ตุรกีเนฟได้กล่าวว่าคนแบบอินซาโลฟเนี่ยกำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญกับสังคมรัสเซีย ในเวลานั้น ตุรกีเนฟก็เริ่มเขียนนวนิยายเรื่อง Отцы и Дети ไปด้วยนะ ในเรื่องจะมีตัวละครแบบอินซาโลฟแต่เป็นชาวรัสเซียค่ะ เรื่องนาคานุเนี่ยนักปฏิวัติคนนี้จะเป็นชาวบัลแกเรีย แต่ Отцы и Дети เนี่ยนักปฏิวัติคนนี้เป็นชาวรัสเซีย ตัวละครที่เป็นนัก ประชาธิปไตยเนี่ยราชนาชินซีเนี่ยหรือว่าเอ่อคนที่มีการศึกษา มีเป็นปัญญาชนจากหลากหลายชนชั้นเนี่ยชื่อเยฟกินยาปาซาโลฟนะคะ โดยอาชีพเนี่ยเป็นหมอนะเพิ่งจบเป็นเพิ่งจบแพทย์มานะคะ ในช่วงนั้นน่ะมีประเด็นทางการเมืองที่ถกเถียงกันระหว่างนักปฏิวัติประชาธิปไตยกับขุนนาง ที่มีแนวคิดแบบเสรีนิยม พูดง่ายๆคือ จะเอาปฏิวัติหรือว่าจะเอาปฏิรูปนะมี ประเด็นทางการเมืองที่ถกเถียงกันอยู่ บางฝ่ายก็อย่างเช่นโชรนิเชฟสกี้ใช่ไหมคะโดบาลูโบฟอย่างเงี้ยแน่นอนว่าจะเอาการ ปฏิวัติปฏิวัติเป็นทางเดียวที่จะช่วยเหลือประเทศรัสเซียได้ แต่นักเขียนอย่างเนี่ยตูริกิเนฟหรือไม่ก็โตสโตยอย่างเงี้ยคนที่มาจากครอบครอบครัวขุนนางนิดนึงเนี่ย ที่ไม่ต้องการ เอ่อเห็นความรุนแรงนะคะเพราะปฏิวัติยังไงก็ต้องสูญเสียแน่นอนอย่างเงี้ยก็ต้องการการปฏิรูปมากกว่า หรือบางกลุ่มบางพวกก็จะมีแนวคิดที่แตกต่างอย่างดัสโตเยฟสกี้เนี่ยก็จะคิดอีกแนวหนึ่งเลยว่าเหมือน ถ้าผู้คนเนี่ย เอ่อ เห็นอกเห็นใจกันเข้าหากันเนี้ยก็จะเป็นทางแก้ทางรอดของปัญหานะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยในสังคมก็จะมีประเด็นเรื่องของ เอ่อ дворяне liberal หรือพวกพวกขุนนางที่เป็นเสรีนิยมต้องการการปฏิรูปประเทศไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะกับพวก разночинцы демократы นะคะนัก ปฏิวัติประชาธิปไตยที่มาจากหลากหลายอาชีพนะคะเป็นเหล่าปัญญาชนเนี่ยที่ต้องการการปฏิวัติประเทศ Отцы เนี่ยก็จะเป็นพ่อเป็นพวกขุนนางเสรีนิยมส่วน Дети เนี่ยลูกๆก็จะเป็นนักประชาธิปไตยนะคะในเรื่องจะมีการปะทะคารม หลายประเด็นเลยทั้งเรื่องของชีวิตสมัยใหม่ศิลปะการศึกษาหลักศีลธรรมและจิตสำนึกของประชาชนชาวรัสเซียและหน้าที่ต่อสังคม เหตุการณ์เกิดขึ้นปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เจ้าของที่ดินชื่อนิโคไล เปโตรวิช คีร์ซานอฟนะคะพบกับลูกชาย อาร์กาเดียซึ่งจบการศึกษามาจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็กลับบ้านมาตัวนิโคไลเนี่ยเป็นพ่อม่ายนะคะอยู่คนเดียว นิโคไลเปโตรวิชเนี่ยเป็นคนดีสงบเสงี่ยมอ่อนโยนรักบทกวี เห็นความงามของธรรมชาติเขาดูแลที่ดินอย่างจริงจังทำการเกษตรศึกษาหาข้อมูลแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ชีวิตชาวนาติดที่ดินของเขาก็ยากจนย่ำแย่ เป็นภาพลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับตูร์กิเนฟมากเขา รู้สึกว่าต้องการช่วยเหลือ ประชาชนช่วยเหลือชาวนานะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ จะเห็นได้จากสำเนียงที่เขาใช้ในเรื่องอะนะคะว่ามันจะมีความเห็นอกเห็นใจตัวละครตัวนี้นิโคไลเปโตรวิชเนี่ยใกล้เคียงกับตัวของตูร์กิเนฟมาก เขาเป็นพ่อม่ายที่อาศัยอยู่กับพี่ชายนะคะชื่อปาเวลเปโตรวิช คนนี้เป็นทหารเก่า มีลักษณะเหมือนบิดาก็คือปู่คนรุ่นปู่นะคะซึ่งเป็นนายพลยุคสงครามนโปเลียน เอ่อตัวปาเวลเปโตรวิชเนี่ยตั้งใจจะไปเป็นทหารเหมือนพ่อแต่พอดีอกหักชีวิตก็เลยเปลี่ยนนะคะ ตัดสินใจออกจากราชการทหารท่องเที่ยวในต่างแดนแล้วสุดท้ายก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่คฤหาสน์กับน้องชายนะคะปาเวลเปโตรวิชก็นิสัยก็ฉลาดซื่อสัตย์ ชีวิตมีหลักเกณฑ์ไม่เข้าใจ วิถีชีวิตของวัยรุ่นสมัยใหม่ รับความเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยได้เขาคิดว่าตัวเองเป็นลิเบอรัลต้องการการปฏิรูปประเทศแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่รักษาวิถีชีวิตของตัวเองไว้มากกว่า ใกล้ชิดกับวัฒนธรรมของอังกฤษนะคะ เขาแต่งกายแบบอังกฤษ มีวิธีปฏิบัติตัวแบบชาวผู้ดีอังกฤษ ต่อต้านการปฏิวัติประชาธิปไตยที่มีอยู่ในยุคนั้น ความคิดเห็นของเอ่อพวกเด็กๆในยุคนั้นน่ะนะคะ เขารู้สึกต่อต้านรับไม่ได้เลย ทีนี้มาถึงตัวละครฝ่ายลูกกันบ้างนะคะ เยฟเกนี บาซารอฟ เป็นเพื่อนของลูกชายบ้านนี้ เดินทางมาต่างจังหวัดนะคะ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในต่างจังหวัดนะคะ พระเอก เอ่อ ต- ตัวละครตัวนี้นะคะ เป็นปัญญาชนรุ่นใหม่ มาจากครอบครัวธรรมดา ไม่ได้เป็นขุนนาง ไม่ได้มีฐานะอะไร ก็รู้สึกถึงชีวิตที่ยากลำบากเป็นอย่างดี ค่ะ ขยันทำงานอยู่ว่างไม่ได้ ดูถูกคนที่ไม่ทำอะไรเลย ในนวนิยายเรื่องนี้ก็จะมีการโต้เถียงกันระหว่างบาซารอฟกับปาเวลเปโตรวิช ตูริกิเนฟจะพูดถึงบาซารอฟว่าเขาต่อต้านทุกอย่างรอบตัวนะคะ การปฏิวัติคือการปฏิเสธทุกสิ่งที่อยู่รอบรอบข้างรอบตัวเขาเลย ปฏิเสธต่อต้านโครงสร้างของสังคม ต่อต้านศาสนา ประเพณี ต่อต้านวัฒนธรรมขุนนาง เขาอยากทำลายทุกสิ่งทิ้งแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ บาซารอฟเป็นหมอ นิยมวิทยาศาสตร์ นิยมทุกสิ่งที่เป็นตรรกะ ปฏิเสธศิลปะ ไม่สนใจดนตรี บทกวี จิตรกรรม ความงามของธรรมชาติ เขาหัวเราะเยาะนิโคไลเปโตรวิช ที่ยังคงอ่านพุชกิน และก็ฟังดนตรีคลาสสิก เขาต่อต้านแม้แต่เรื่องของความรักนะคะ ที่ข้างๆคฤหาสน์แห่งนี้มีพี่น้องสองคนเป็นสาวสวยอยู่นะคะ เจ้าของที่ดินชื่ออันนาเซอร์เกเยฟนาอาดินโซวา อยู่กับน้องสาวชื่อคาเทียค่ะ บาสลอฟเนี่ยตกหลุมรักอันนาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตัวสองพี่น้องเนี่ย อันนากับคาเทียเนี่ย เป็นกำพร้าตั้งแต่อายุยังน้อย อันนาคนพี่เนี่ยก็เลยต้องแต่งงานกับชายแก่ที่ร่ำรวย ไม่กี่ปีต่อมาสามีของหล่อนเสียชีวิต อันนาเป็นหญิงสาวที่มีการศึกษา มั่นใจในตัวเอง มีความคิดเห็นเป็นอิสระ อันนาชอบความคิดของบาซาลอฟ แต่ไม่ตอบรับความรักจากเขา อันนากลัวความรักของบาซาลอฟ หล่อนคิดว่าความสงบสุขในชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลก คือพูดง่ายๆว่ารู้ว่าถ้าอยู่กับอยู่กับไอ้บาซาลอฟเนี่ยชีวิตต้องไม่มีความสุขแน่ๆเลยคนที่มันต่อต้านทุกอย่างเลย ปฏิเสธทุกอย่างรอบตัว มองโลกก็ มองในแง่ร้ายอะนะคะ คนที่มีแนวคิดแนวปฏิวัติเนี่ยก็จะต้องเห็นสิ่งรอบข้างมันเอ่อมันต้องทำลายทิ้งแล้วสร้างใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งอันนารู้สึกแล้วว่า ถ้าได้คนนี้มาเป็นสามีเนี่ยชีวิต ไม่สงบแน่นอนนะคะ เขาตัดสินใจ ว่า อยู่อย่างสงบดีกว่า ก็เลยไม่ตอบรับความรักของบาซารอฟนะคะ อาคาดี ฮะตัว ตัวเอกของเรื่องอีกคนอย่างฝ่ายลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยก็หลงรักคาเทียน้องสาวของอันนานะคะ พอหลงรักคาเทียปั๊บก็เลยตีตัวออกห่างจากเพื่อน อืมจากตอนแรกที่ก็แนวคิดเป็นแนวปฏิวัติแนว เเห็นแก่การปฏิวัติประเทศเนี่ยเริ่มออกห่างมานะคะ ตุรกิเนฟไม่เห็นด้วยกับบอลซลอฟนะคะ ไม่สามารถทำใจ ตุรกิเนฟ ไม่สามารถทำใจเอาตัวละครที่เป็น นิกิลิสนะคะคนที่ปฏิเสธทุกสิ่งรอบตัวเป็นทำลายล้างมาเป็นพระเอกได้ แต่เขาก็เข้าใจว่าอีกไม่นานนะคะ คนแบบบาซารอฟเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในประเทศรัสเซีย ในเรื่องในในเรื่อง Отцы и Дети นะคะเมื่อมี ฉากที่ต้องปะทะคารมกันระหว่างบาซารอฟกับตัว ปาเวล ฮะ คนที่ชนะจะเป็นบาซารอฟเสมอ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าตัวตุรกิเนฟเองก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเนี้ยคนแบบนักปฏิวัติประชาธิปไตยเนี่ยก็คงจะต้องมีบทบาทสำคัญ เพราะว่าความคิดของเขา ชนะเสมอนะคะตอนจบเนี่ยบาซารอฟกลับไปอยู่กับครอบครัวช่วยพ่อรักษาชาวนา แต่ต่อมาก็ป่วยด้วยโรคไทฟอยด์แล้วก็เสียชีวิต สัญลักษณ์การตาย ของบาซารอฟเนี่ยมันบ่งบอกถึงการที่ มันยังไม่ถึงเวลาของพระเอก แบบนี้นะคะ บาซารอฟจึงโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนนะในตอนท้ายเรื่องเนี่ยอาคาดีแต่งงานกับคาเจียแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดิน อาคาดีลืมเรื่องไอเดียของการปฏิวัติไปเสียสิ้นแล้วก็มีความสุขในชีวิตครอบครัว ปาเวลย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อันนาเซเรเกวิชนะคะก็แต่งงานกับคนที่มีลักษณะ แบบบาซารอฟนี่แหละนะคะเป็นคนที่จะมีบทบาทสำคัญในประเทศรัสเซียเป็นคนดี ยังหนุ่ม นิสัยเยือกเย็นเป็นน้ำแข็งนะ พ่อแม่ของบาลซารอฟก็โศกเศร้ากับการตายของลูก ก็ไปเยี่ยมเยียนหลุมศพบ่อยๆ ในตอนที่เรื่องนี้ตีพิมพ์สู่สายตาประชาชน มันกลายเป็นประเด็นของสังคม พวกนักประชาธิปไตยก็ไม่เข้าใจความหมายภาพลักษณ์ของบาลซารอฟ แล้วก็กล่าวหาตูรกิเนฟว่าวิจารณ์คนรุ่นใหม่ ล้อเลียนประชาชนประชาธิปไตยอ่ะ ส่วนพวกขุนนางเสรีนิยมก็หาว่าตุรกิเนฟไปเข้าข้างพวกยาชน อืม